はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโฌครับ วันนี้จะมาทำโอฮิตาชิผักปวยเล้งครับ เป็นเมนูคลาสสิกของอาหารญี่ปุ่นครับ โอเค ไปทำกันเลย อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ผักปวยเล้ง น้ำซุปดาชิ ดาชิเพลิงให้ใต้วิดีโอครับ มิริน โชยุครับ ต้มมิรินให้แอลกอฮอล์ระเหย อันนี้ปริมาณน้อยยำหม้อแบบนี้ดีกว่าครับ แอลกอฮอล์ระเหยแล้วเทใส่ภาชนะปล่อยให้เย็น เย็นแล้วเอามิรินกับโชยุผสมในดาชิ คนให้เข้ากันดี ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือ2%ของน้ำ วันนี้ประมาณนี้ครับ เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งครับ น้ำเดือดแล้วเอาส่วนก้านจุ่มในน้ำ10วินาที ครบ10วินาทีแล้วส่วนใบจุ่มลงไปต้มด้วย ต้มต่ออีก10วินาที นับเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องจับเวลา ครบเวลาแล้วยกน้ำเย็นจากที่เตรียมไว้ พอผักเย็นสนิทแล้วบีบน้ำออกแบบนี้ครับ ตัดส่วนรากทิ้ง หั่นขนาดพอดีคำ ประมาณ 3-4 เซน เอาเหรียญใส่ภาชนะ เทซอสที่ทำไว้ราดลงไปครับ แช่เย็น1คืนทานได้ครับ จัดจานกันครับ โรย鰹節หรืองาคั่ว เรียบร้อยครับ いただきます。